ยำไข่มดแดง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด จิหล่อขั่ว สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องสลา สาวดอกคูนแดนอีสานคนเก่านะคะเนาะ มื้อนี้กะมาเยี่ยมมายามบ้านเด้อค่ะเด้อ มาเฮ็ดภารกิจปลูกต้นไม้ เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งเด้อ มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้สิกางสแลนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป สิพาออกท่งออกท่าเด้อพี่น้อง นี่คือทางไปทางโน้นเด้อ บัดนี้สิพาไปสวนป่าศรีไพรทองนะคะ สวนป่าศรีไพรทอง แล้วก็หนองเม็กเนาะ หนองเม็กกับหนองโกเนาะ อันนี้คือบรรยากาศสองข้างทางที่ว่าทางไปทางโน้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเผานาแล้วเนาะ เผานา พาพี่พาน้องไปเบิ่งก่อนนะ ปลูกป่าเป็นแนวใดว่าซั่นน่ะ นี่ ช่วงหน้าแล้งก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ หน้าแล้งก็บ่มีหยังดอก บ่มีหยังเขียวขจี เพิ่นแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดอีหยัง ขั่วบักพริกซั่นเด้อนั่นน่ะ ขั่วบักพริกอยู่ ขั่วบักพริก ข้างหน้านี่ก็เป็นฮ้านบั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ เห็นข้างหน้าบ่นี่ ฮ้านบั้งไฟเด้อ นี่แหละคือทางขึ้นไปทางโน้น เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลงมือเฮ็ดภารกิจแล้วก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขออนุญาตขับรถก่อนบาดนี้ เอาพี่น้อง ตอนนี้กะน้องสลาก็อยู่ที่ทำการของสวนป่าศรีไพรทองเนาะ แห่งที่ 1 คือหนองเม็กเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังใส่ชุด เตรียมทำงานแล้วล่ะ ลงไฮ่ บ่แม่นลงไฮ่ลงนา <laughs> เตรียมทำงานปลูกกล้าไม้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งที่ทำการก่อนว่า ตอนนี้นอนอยู่ป่า นอนป่า กินนอนอยู่นี่ หม่องหั้นก็เพิ่งกินข้าวออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอันข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อว่า กินข้าวกับหยังอยู่ป่า บ่ได้เข้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เข้าบ้านก็แค่ว่าขี่รถไปชั่วคราวเท่านั้นเนาะ ไปซื้อของไปซื้อหยังอยู่อำเภอเด้อ ตอนนี้คือว่าอย่างที่มาอยู่ กลับมาบ้านเนาะ กลับมาบ้านต่างจังหวัดก็มากักตัวเจ้าของนั่นล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะเจ้าของเฮ็ดงานในพื้นที่เสี่ยงแหน่จักหน่อย ก็เลย เขาเอิ้นว่าหยังนะความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะพี่น้องเนาะก็มาหาอยู่ป่าแล้วกินนอนอยู่ป่าอยู่ที่ทำการแล้วก็เป็นกระท่อมน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดไว้ ตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วก็มา ปีที่แล้วแล้วต่อเติมมาเรื่อยๆแล้วก็ต่อไปก็คาดว่าสิแอม สักห้องนึงเนาะแล้วก็สิลาดพื้นลาดหยังตั้งใจว่าสิเฮ็ดสวนป่าเป็นแบบเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนาะเชิงธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าตอนนี้สิทำการปรับปรุงสวนให้มันแบบ มีผลไม้รากไม้หลายๆก็เนาะมีผักมีหญ้ากินแต่ว่ามื้อหั้นน่ะกินข้าวออกก็มี ไข่มดแดงพี่น้องข้อยได้กินไข่มดแดง แกงหน่อไม้ไข่มดแดงจะเห็นข้างหลังข้อยบ่นี่เห็นข้างหลังบ่ สวนไผ่ข้อยตั้งแต่ข้อยเฮ็ดไว้4 ปีที่แล้วนั่นล่ะสวนไผ่ตอนนี้แต่ว่ามื้อนี้ฤดูตอนนี้เดือนนี้เดือนมีนาก็ยังมีหน่อไม้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อมันก็ยังออกให้กินอยู่เพราะว่าหยังมันก็มีน้ำมีในเนาะบางหม่องที่บ่น้ำบ่ถึงแต่ว่าความชื้นก็ยังมีห่มฟางห่มหยังไว้จั่งซี้หน่อไม้มันก็สิออกแต่ว่าบางกอมันก็บ่ออกเพราะว่าลำต้นมันก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ4 ปีแล้วก็บ่ได้ออกหลายคือแต่เก่าแต่กี้เนาะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า กินข้าวออกมื้อหั้นไข่มดแดงได้กินคือข่อยบ่เจ้าไข่มดแดงก็แย่อยู่สวนเจ้าของได้มีต้นมะม่วงหลายๆอยู่เทิง ใบไผ่ก็มีเด้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างห้างไว้ แต่ว่าสวนป่าสีไผ่ทองของน้องเมฆเนี่ยก็เพิ่งมาปรับปรุงใหม่เนาะบ่ทันได้เฮ็ดหยังแต่ว่าก็เฮ็ดที่ทำการไว้ เฮ็ดที่ทำการไว้ถ้ากินถ้านอนอยู่นี่ล่ะแหล่งชุมนุมต่อไปนะ แหล่งชุมนุมเทวดาแท้ว่า <laughs> อันมองหันกินข้าวมีหยัง อยู่ป่าเด้อพี่น้องสิเว้าให้ฟังบ่ได้ซื้อพอบาทเด้อพี่น้องเด้อปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก หน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผักติ้วก็มีอยู่นี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดอันนี้บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ซื้อจักบาทซื้ออยู่ซื้อแต่เห็ดอันเห็ดเฟืองเนี่ยแหละแต่ว่าเห็ดเฟืองเพิ่นก็พอไว้ตอนนี้มันยังหน้าแล้งอยู่บ่ทันได้ออกเนาะเพราะว่าบ่ได้ห่มอิหยังไว้ปลูกแบบธรรมชาติกองฟางบ้านเฮาเนาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดมองหันเด้อจีซอจีรออันป้าเพิ่นไปก็ลงไปหาป้าเพิ่นเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่นก็เพิ่นก็เลยให้จิรอมากินจิรอเพิ่นไต่มาได้พี่น้องแซ่บมันขนาดที่บอกให้ ขัวจิรอ อัน เนาะอันยำไข่มดแดงยำไข่มดแดงก็มี อันถ้าพ่อใหญ่ตาสีไผ่เราไปแย่ไว้เนาะ ยำไข่มดแดง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด จิรอขัวนี่3อย่างนี่อยู่ในสวนอันอยู่ในสวนข่อยเนี่ยก็มีอันนี้ได้บักถั่วแหล่ก็มีได้มาตำกินยามมื้อแลงก็ตำกินเนาะพี่น้องเนาะสิมาถ่ายเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีภารกิจหยังอีกก่อนสิกลับกรุงเทพมื้ออื่นเนาะ
พี่น้องตอนนี้กำลังสิทำการ กางสแลนเนาะสแลนเอาไว้เพาะกล้าไม้เนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยสแลนสีเขียวข่อยอยู่หั่นข่อยกางไว้เมื่อวานอันนี้ก็คือสวนไผ่สีไผ่ทองตอนนี้อายุ4 ปีแล้วมันก็เลยแบบว่ามันแห้งแล้งนำเด้อพี่น้องเนาะต้นไผ่แต่ละกอมันก็ อันนี้เขาว่าหยังมันก็ครบอายุมาแล้วเนาะมีเฒ่า มีหยังมีแก่แน่แต่ว่าหน่อไม้ก็ยังพอได้แบบว่าได้กินแหละแต่กี้มันก็เขียวอยู่เพราะว่าต้นมันยังอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เกษตรผสมผสานในตะไคร้ตะไคร้หยวก สนใจสั่งซื้อสั่งหาได้เด้อผู้ใดสิเฮ็ดน้ำพริกนะ <laughs> อันนี้ตะไคร้อันนี้ข้าง มองกลางนี่ก็สิเป็นบักถั่วแหล่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในฮ่มมันแดดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสแลนก่อนจักหน่อย นี่จ้าสแลนของลูกสาวหล่าสาวดอกคูนแดนอีสานนะจ๊ะสแลนกลางไว้กับพ่อหมู่บ้านเฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วเมื่อยข่อยโอ้ยเลื่อย อันตัดต้นไผ่เจ้าของปลูกไผ่ก็มีประโยชน์เด้อพี่น้องได้ใส่ลำใส่หยังมันได้นอกจากกินนอแล้วก็ใส่ลำได้เนาะ มีแต่ลำใหญ่ๆ คันบ่กินนอก็ปล่อยถิ่มไว้ นี่ล่ะเสร็จภารกิจแล้วก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเวลามันกระชั้นชิด เวลามันน้อยก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้เป็นถนนทางเข้าสวนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิเชื่อมจากตัวนี้ไปนี่ก็สิเชื่อมทางคอนกรีตอยู่นี่เด้อประมาณสักบ่กี่ร้อยเมตรดอก เข้ามาทางสวนทางนี้ก็สิเป็นทางเข้าสวนเข้าที่พัก อันนี้ตรงนี้ก็คือเป็นสแลนที่กางไว้ทางย่างคือกัน ทางย่าง เถียงทั้งหน่อยข่อยอุปกรณ์เห็นปะ อุปกรณ์การทำ แกบมีขี้งัวเนาะซื้อเพิ่นมาบ่ได้มีงัวบ่ได้เลี้ยงงัวหยังค่ะ เสือของเพิ่นเอาอันนี้อยู่ใต้อันนี้คืออุปกรณ์ เผาแกบเนาะเผาหม้อว่านเผาอันนี้ไปดำแล้วบัดนี้แต่ว่าใส่ประโยชน์ได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ จากที่ทดลองที่เบิ่งตาม YouTube เพิ่นที่เพิ่นบอกมาไอ้ตรงเนี้ยมันประมาณ30เซนบอกว่าทอมันออกมาแต่ถามว่ามันก็ใส่ได้ผลบ่ได้ผลถือว่าได้ผลได้อพี่น้องเด้อ ใส่เตาเผาแกบตัวนี้บ่ว่านบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้แต่ที่บอกไว้ว่า ได้ผลอีหลี เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเตาเผาแกบเห็นบ่เตาเผาแกบข่อย ได้ผล 100% ได้อพี่น้อง 100% ยกโป้ให้เลย 100% ว่าได้ผลผู้ใดสนอกสนใจเด้ออยากได้เตาเผาแกบมาติดต่อสวนป่าสีไผ่ทองพ่อใหญ่ไผ่แม่ใหญ่ฮู้ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้สวนเนี่ยผู้ใดอยู่ใกล้สวนมาติดต่อได้ มาขอสิซื้อบ่สิซื้อสิอุดหนุนกันสิขายบ่แพงดอกหรือว่าสิขอฟรีก็มาขอเพิ่นเอาเด้อเหลืออยู่เนี่ยประมาณสัก เฮ็ดมา8อันเนาะก็เผาไปอันนึงเผาไปอันนึงก็เหลืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่ปรากฏว่าได้ผลเด้อเตาเผาแกบสิบอกให้ นี่เจ้าบ่ต้องไปซื้อให้มันยากเอามาเผาเองเนี่ยซื้อแกบเขามากระสอบละ5บาทดอกพี่น้องเอามาเผาเองโลดสิบอกให้นี่ใส่ปลูกต้นไม้ใส่บำรุงดินบำรุงหยังก็ได้ อันนี้บักทั่วถ้าแม่เราอันบักทั่วแลเด้อบักทั่วแลพุ่นที่ทำการข่อยรถจอดอยู่พุ่นน่ะ นอนอยู่พุ่นล่ะเนี่ยบักทั่วแลบักทั่วหยังผู้ใดสนอกสนใจมาเก็บได้อยู่โพนเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนกันแน่ อันนี้นะไปเห็นกระบะต้นไม้ข่อยบ่พี่อันนี้ก็คือตองซาดสิมีตองซาด อันนี้ตองกรุงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือตองกรุง บ่ทันแล้วเด้อนี่พอใส่กระบะไว้ซื้อบ่มีเวลาเอาออกอันนี้คือตองกรุงเด้อพี่น้องเด้อ ที่คนมาจากกรุงเทพฯพุ่นละเพาะมาไว้ เขาออกแล้วนี่เห็นบ่ นี่ตองกุงออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ออกแล้ว ส่วนแถวนี้ก็คือตองซาดเด้อพี่น้องเนาะตองซาดมีหน่วยกลมๆนั่นตองซาดนี่ก็ตองซาดพี่น้อง เฮ็ดสแลนมาเพื่อการนี้ว่าซั่นนะ <laughs> อันนี้ก็ขนมาจากกรุงเทพเนาะเพาะไว้ มื้อนี้สิได้หลายปานใดเนาะถุง อันนี้คือต้นไผ่หุ้มนะพี่น้อง อันนี้ดอกอัน มะละกอแขกดำ อันนี้สับปะรด อันนี้สับปะรด อันนี้ถุงมันก็สิมีพวกบักฮุ่งบักหยังนี่ล่ะก็สิเพาะไว้เพราะว่าเดี๋ยวสิเอาเม็ดบักฮุ่งมาเพาะใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้จะเข้า น้องสลาสิพาไปเบิ่งพุ่นเด้อสวนป่าสีไผ่ทองแอดหนองโกเด้อพี่น้องเด้อ น้องโกสิพาไปเบิ่งป่าเห็ดด้วยตัวเองเด้อมื้อนี้สิอัปเดตป่าเห็ดด้วยตัวเองว่า มันใหญ่ขนาดใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำเด้อ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องนี่ล่ะข้ามเขตสวนป่าสีไผ่ทอง แอดหนองโกเด้อพี่น้องเด้อที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือต้นยางนาเด้อพี่น้องต้นยางนา ต้นยางนาที่มีอายุ4ปีเนาะอันข้างล่างนี่ก็เป็น หยอดเชื้อเห็ดไว้ใต้ฮากเพิ่นละดาหยอดเชื้อเห็ดละโงกสิมาเบิ่งว่าปีนี้เนี่ย ประมาณเข้าฤดูฝนนี่เพิ่นสิออกมาให้บ่สิออกมาเห็นบ่เชื้อเห็ดละโงกอะเนาะ นี่ล่ะข้ามสวนยางพาราของอีกเจ้านึงมาแล้วก็มาถึงแล้วสวนป่าสีไผ่ทองแอดหนองโกเด้อพี่น้องเด้อ ต้นยางนาต้นเต็งต้นรัง อันนี้ต้นห้างเนาะต้นห้างเกินต้นร่างเนาะต้นห้างใหญ่แล้ว4ปี ยางนาก็บ่ใหญ่ปานใดดอกก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง4ปีมีอายุ4ปี พอสิได้ลุ้นเห็ดละโงกบ่ นี่บาดเนี่ยต้นผักติ้วบาดเนี่ยปลูกเต็มอาญะสิมาเบิ่งผลงานของปีที่แล้วลงต้นแดงกับต้น มะค่าโมงไว้ไหม แต่ว่ามันตายแล้งพี่น้องมันตายแล้งอะขยายสวนป่าไปแล้วแต่มันตายแล้งอันนี้คือแถวต้นบักม่วงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บริเวณนี้ข่อยปลูกทดแทนแหละเป็นสวนป่าออกมาอีกประมาณสัก เกือบ100ตารางวาเนาะ มันตายไหมตายแล้งไหม บ่ยังเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้บ่ยัง เห็นบ่ล่ะเจ้าคือแดดคักแท้วะ นี่มีแต่ต้นบักม่วงเต็มอาญาเด้อพี่น้องเด้อนี่ สวนป่าข่อยสวนป่าใบตองกุงเด้อมันสิมีใบตองกุงอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือตองกุงเด้อพี่น้อง ใบใหญ่ใหญ่ใบตองกุงใบตองซาดเด้อพี่น้องมันสิมีปนๆกันต้นกระย่อมก็มีเด้อพี่น้อง ตองกุงตองซาดอันนี้ต้นผักติ้วเด้อ เนื้อที่100ตารางวาแปลงทดลองเด้อพี่น้องตองกุงเพิ่นอันเพิ่นพัดใบเพิ่นก็สิร่วงออกมานี่ ในใบไม้เพิ่นก็สิมีเชื้อเห็ดเด้อพี่น้องเชื้อไมคอไรซา ต้นไม้ชนิดนี้นี่ มันสิเหมาะสำหรับการทำสวนป่าที่ผู้ใดสิสนอกสนใจเฮ็ดสวนป่าแบบว่าผสมผสานที่สิเฮ็ดปลูกเห็ดป่าเนาะสิเพาะเห็ดป่าก็ต้องใช้ต้นไม้ไอ้พวกนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นต้นที่ว่าใช้สำหรับเพาะเห็ด ถ้าเฮาสิเฮ็ด เห็ดป่าเนาะถ้าสิเฮ็ดพวกเห็ดเฟืองเห็ดฟางเห็ดหยังนี่มันก็สิจั่งหนึ่งออกไปเด้อ ถ้าต้องการมีเห็ดในพื้นที่ที่เกิด เห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดเขาไข่เนี่ยก็ต้องใส่พวก ไม้ตองกุงไม้ซาดไม้หยังเด้อพี่น้องเด้อ ปีที่4แล้วเขาใหญ่แล้วเนี่ยตองกุง เนี่ยตองกรุงเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นตองกรุงเด้อ ใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันแดดแฮง มาตอนแดดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สูงอาดลาดเด้อพี่น้อง สูงส่ำผู้ข้าละ <laughs> สูงอีหลี ใต้พื้นดินนี่ก็สิเป็นพวกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวที่กินได้นะแม่ แต่ว่ามันยุบออกไปเบิดแล้ว เพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะ ก็สิต้องรอหน้าฝน สวนป่าเห็ดที่ผู้ข้าเฮ็ดเข้าไว้เนาะ ปีนี้ต้นไม้ใหญ่แล้ว ก็สิมาเบิ่งผลงานอีกทีหนึ่งตอนหน้าฝนเด้อพี่น้องเด้อ เอา จั่งใดมื้อนี้ก็สิขออนุญาตเก็บภาพจักหน่อย แล้วก็สิเป็น ก็สิขอพี่ขอน้องลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ เวลาก็เบิดแล้ว แดดแฮงพี่น้องเด้อ เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสาวหล้าสาวดอกคูนแดนอีสานผู้นี้ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนมักต้นไม้ คนมักต้นไม้ คนบ้าต้นไม้ คนอยากมีสวนป่าเป็นของเจ้าของ คนอยากมีสวนผลไม้เป็นของเจ้าของ ก็ทักกันเข้ามาได้เด้อ พูดคุยกันได้ ผ่านคอมเมนต์ ผ่านอิหยังก็อินบ็อกซ์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ฮ้อนแฮง เวลาหมดเวลาแล้ว ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะ ฝากไว้ในสวนป่าเนี่ยละพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ คลิปใหม่พ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่ได้เรื่อยๆ เนาะ ฤดูฝน ฤดูออกเห็ดพุ้นล่ะ ถ้ามันมีเห็ดออกมาก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง สำหรับมื้อนี้น้องสาวหล้าขอเอาไว้เพียงส่ำนี้ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่พี่น้องเด้อ